สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยอมรับแล้ว ประสิทธิ์ เจียวก๊ก อยู่เบื้องหลัง ไอโอ ถามคณะก้าวหน้าผิดตรงไหน ลั่น จากนี้จะอยู่เบื้องหน้านายประสิทธิ์ เจียวก๊ก นักธุรกิจที่คณะก้าวหน้าระบุอยู่เบื้องหลัง ไอโอกองทัพ นัดแถลงข่าวกับสื่อมวลชน โต้คณะก้าวหน้า โดยกล่าวว่าตนเองพร้อมบริษัทในเครือถูกกระทำโดยตรง ขอถามคณะก้าวหน้าว่าที่แถลงข่าวเมื่อเช้านั้น เพื่อหวังคิดจัดการคนรักสถาบันหรือเปล่า ยอมรับว่าตนเป็นคนพัฒนาบริษัททั้งหมดตามที่คณะก้าวหน้าได้กล่าว ตนเองเป็นจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ เรียนรู้พระมหากรุณาธิคุณของกษัตริย์ รับสอนเรื่องโซเชียลที่โรงเรียนจิตอาสา ให้ทุกคนเรียนรู้ข้อเท็จจริง ไม่หลงเป็นเหยื่อเฟกนิวส์ รับอยู่เบื้องหลังทั้งหมด แต่ต้องออกมาเพราะถูกยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจคำถามคือ ตนทำผิดหรือ วันนี้มาตัดขาตนทำไม ทำลายตนทำไม เพื่อให้ประชาชนกลัวหรือ เพื่อให้ข้อเท็จจริงปรากฏน้อยลง หรือจะให้ตนหยุด ตนอยู่ข้างหลังมานาน วันนี้ขออยู่เบื้องหน้านายประสิทธิ์ยอมรับให้ใช้เซิร์ฟเวอร์ฟรีๆ แต่ถามกลับว่าแล้วมันผิดตรงไหน ไม่ได้เอาเงินหลวงสักบาทเดียวที่จะให้ใช้ ยอมรับเป็นจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ อย่าว่าแต่ทหารมาใช้ ตำรวจหรือโจร ถ้าทำความดีก็ใช้ได้ ตอนนี้ตนใช้ทำความดีที่เผยแพร่พระราชกรณียกิจ อันเป็นหน้าที่ของคนรักสถาบัน และตนเป็นคนรักสถาบัน จะทำแบบนี้ต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ